สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องอีกครั้ง วันนี้เราจะดำดิ่งลึกลงไป ในคำถามที่ดูเหมือนง่าย แต่มีคำตอบที่ทำให้สมองหมุน ทำไมเราถึงไม่สามารถมองย้อนกลับไปได้จนถึง บิกแบง เมื่อ สิบสามจุดแปด พันล้านปีก่อน ถ้าจักรวาลมีอายุมากขนาดนั้น แสงที่เก่าแก่ที่สุด ไม่ควรมาถึงเราตอนนี้หรือ มาคลี่คลายกันเถอะ ปริศนาจักรวาลนี้ไปด้วยกัน ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อน เราสามารถมองย้อนกลับไปในอดีตได้ไกลมาก เมื่อคุณมองดูดวงดาวในยามค่ำคืน คุณไม่ได้เห็นมันในสภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้ แต่คุณกำลังเห็นภาพของมันในอดีต แสงจากดวงอาทิตย์ของเรา ใช้เวลาประมาณ แปด นาที กว่าจะมาถึงโลก ดังนั้นถ้าดวงอาทิตย์หายไปทันที เราจะไม่รู้ตัวจนกระทั่ง ผ่านไป แปด นาทีเต็ม ระบบดาวที่ใกล้ที่สุด อัลฟาเซนทอรี อยู่ห่างออกไปกว่า สี่ ปีแสง นั่นหมายความว่าแสง ที่เราเห็นในคืนนี้ได้เดินทางออกจาก ดาวดวงนั้นมากกว่า สี่ ปีก่อน เราแท้จริงแล้วกำลัง มองย้อนกลับไปในอดีต สี่ ปี นักดาราศาสตร์ใช้หลักการนี้ เพื่อมองลึกไปยิ่งกว่าเดิม กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บ ตัวอย่างเช่นเป็นเสมือนเครื่องย้อนเวลาอันทรงพลัง มันสามารถจับแสงจาก กาแล็กซีที่อยู่ห่างออกไป หลายพันล้านปีแสง เราสามารถเห็นกาแล็กซีในช่วง ที่จักรวาลมีอายุเพียงแค่ ไม่กี่ร้อยล้านปีเท่านั้น นั่นเหมือนกับการได้เห็น ภาพถ่ายของ จักรวาลในวัยเด็กของมัน มันน่าทึ่งอย่างแท้จริง ถ้าเราเห็นได้ไกลขนาดนั้น แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เราไม่สามารถเห็น ช่วงเวลาตั้งแต่เริ่มต้นที่สุด ตัวบิ๊กแบงเองล่ะ ปัญหานี้ ไม่ใช่เรื่องของระยะทาง หรือพลังของกล้องโทรทัศน์ของเรา ปัญหาคือว่าในช่วง แรกเริ่มของมัน จักรวาลนั้นทึบแสงโดยสมบูรณ์ มันเป็นสถานที่ที่เราไม่สามารถมองทะลุได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ลองย้อนเวลากลับไปดู ทันทีหลังจากบิกแบง จักรวาลเต็มไปด้วยความร้อนและความหนาแน่นที่เกินจะจินตนาการ เป็นเหมือนซุปของอนุภาคพื้นฐาน ที่มีอุณหภูมิสูงถึงระดับล้านล้านองศา มันร้อนเกินกว่าที่อะตอม ตามที่เรารู้จักจะสามารถก่อตัวขึ้นได้ แทนที่จะเป็นเช่นนั้นมันคือส่วนผสมที่วุ่นวายของ อนุภาคพื้นฐานทั้งหลาย อย่างเช่นโปรตอนนิวตรอน และอิเล็กตรอน ทั้งหมดเคลื่อนที่ไปมาด้วยความเร็วสูงอย่างบ้าคลั่ง และที่สำคัญกว่านั้นยังมีโฟตอนอยู่ด้วย หรือก็คืออนุภาคของแสงนั่นเอง จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ ในสภาวะที่ร้อนจัด และหนาแน่นอย่างยิ่งนี้ โฟตอนไม่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ ลองจินตนาการว่าคุณพยายามเดิน ผ่านห้องที่แน่นไปด้วยผู้คน ที่ต่างชนกันและกระเด้งไปมา คุณแทบจะเดินไปข้างหน้าไม่ได้เลย ก่อนจะชนใครสักคน แล้วเปลี่ยนทิศทางอีกครั้ง นั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับแสงในตอนนั้น ทุกครั้งที่โฟตอนพยายาม จะเดินทางออกไป มันจะชนเข้ากับอิเล็กตรอนที่ลอยอิสระทันที แล้วกระเด้งออกไปในทิศทางแบบสุ่ม มันเหมือนกับเครื่องพินบอลจักรวาลเลยทีเดียว แสงถูกกักขังเด้งไปมาไม่สิ้นสุด อยู่ภายในพลาสมาที่ร้อนหนาแน่นนั้น จักรวาลในตอนนั้นจึงเหมือนหมอกหนา ที่เปล่งแสงสว่างออกมา แสงไม่สามารถหลบหนีออกมาได้เลย และไม่สามารถเดินทางเป็นเส้นตรง ไปในระยะทางไกลได้ หากแสงไม่สามารถเดินทางได้เป็นเส้นตรง มันก็ไม่มีทางที่เราจะมองเห็น สิ่งใดได้อย่างชัดเจนเลย และนั่นคือเหตุผลที่ว่า เรามองไม่เห็นบิกแบงโดยตรง จากแหล่งกำเนิดของมันไปถึงกล้องโทรทัศน์ของเรา เราจึงไม่สามารถสร้างภาพขึ้นได้ เราไม่สามารถมองเห็นมันได้เลย ดังนั้นในช่วงหลายร้อยพันปีแรก ของการดำรงอยู่ของจักรวาล จักรวาลถูกปกคลุมไว้โดยสมบูรณ์ มองไม่เห็นได้เลย ถูกห่อหุ้มด้วยพลาสมาที่ร้อนและหนาแน่นของตัวเอง แล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น จักรวาลกลายเป็นโปร่งใสได้อย่างไร คำตอบคือมันขยายตัวออกไป และเมื่อมันขยายตัวมันก็เย็นลงเรื่อยๆ นี่เป็นแนวคิดพื้นฐาน ในจักรวาลวิทยา ลองนึกถึงแก๊สในภาชนะ ถ้าคุณขยายขนาดภาชนะออกไป แก๊สข้างในก็จะเย็นลง สิ่งเดียวกันนี้ เกิดขึ้นกับทั้งจักรวาล เมื่อเวลาผ่านไปจักรวาล ขยายตัวและเย็นลงเรื่อยๆ จนถึงจุดสำคัญ ในประวัติศาสตร์ เมื่อประมาณ สามแสนแปดหมื่น ปี หลังจากเหตุการณ์บิกแบง อุณหภูมิลดลงมาถึงประมาณ สามพัน องศาเซลเซียส ซึ่งเย็นพอสำหรับเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ ที่จะเกิดขึ้น ที่เรียกว่าการรวมตัวใหม่ Recombination การรวมตัวใหม่คือช่วงเวลาที่ โปรตอนและอิเล็กตรอน ที่เคยเคลื่อนที่อย่างอิสระ เริ่มมีพลังงานต่ำพอ ที่จะรวมตัวกันได้ และสร้างอะตอมที่มีเสถียรภาพ เป็นครั้งแรก ส่วนใหญ่เป็นไฮโดรเจนและฮีเลียม ทันใดนั้นอิเล็กตรอนที่เคยลอยอิสระ และกระจายแสงไปทั่ว ก็ถูกจับรวมอยู่ในอะตอม การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและชัดเจน ทันทีที่อิเล็กตรอนถูกล็อกไว้ในอะตอม โฟตอนก็เป็นอิสระในทันที หมอกจักรวาลค่อยๆจางหายไป และเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ แสงสามารถเดินทางได้อย่างอิสระ ไม่มีสิ่งใดขวางกั้นอีกต่อไป เป็นครั้งแรกที่แสงสามารถเดินทางข้ามอวกาศได้อย่างอิสระ โดยไม่มีสิ่งใดขวางกั้น จักรวาลกลายเป็นสิ่งโปร่งใส แสงที่ถูกปลดปล่อยออกมา ในช่วงเวลานั้นพอดี เมื่อประมาณ สามแสนแปดหมื่น ปีหลังจากบิกแบง ได้เดินทางข้ามจักรวาล เรื่อยมาจนถึงตอนนี้ และในวันนี้ กว่า สิบสามจุดแปด พันล้านปีต่อมา แสงโบราณนั้นก็มาถึงเราในที่สุด นี่คือแสงที่เก่าแก่ที่สุด ที่เราจะมองเห็นได้เลย มันไม่ใช่แสงจากบิกแบงโดยตรง แต่มาจากช่วงเวลา ที่จักรวาลเริ่มโปร่งใส ให้แสงส่องผ่านได้ เราเรียกแสงนี้ว่าพื้นหลังไมโครเวฟของจักรวาล หรือที่รู้จักกันว่า CMB คุณอาจสงสัยว่าถ้ามันเป็นแสง ทำไมเราถึงเรียกมันว่าไมโครเวฟ คำตอบก็เกี่ยวข้องกับการขยายตัวของจักรวาลอีกครั้ง เมื่อแสงโบราณนี้เดินทาง ผ่านจักรวาลที่กำลังขยายตัว เป็นเวลาหลายพันล้านปี ความยาวคลื่นของมันก็ถูกยืดออกเรื่อยๆ แสงที่เริ่มต้นจาก แสงที่มองเห็นได้หรืออินฟราเรด ถูกยืดออกเป็นคลื่นที่ยาวขึ้น จนเมื่อมันเดินทางมาถึงเรา มันกลายเป็นคลื่นในช่วงไมโครเวฟ ของสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้า กล้องโทรทัศน์ของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกล้องเฉพาะทาง เช่นดาวเทียมแพลงแพลง สามารถตรวจจับรังสี CMB ได้ เมื่อเราสร้างแผนที่มันทั่วทั้งท้องฟ้า เราจะไม่เห็นเพียงจอสีเดียว แต่มันคือภาพละเอียดน่าทึ่ง ของจักรวาลในวัยทารก มันแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเล็กน้อย ความแตกต่างจิ๋วๆเหล่านั้น คือเมล็ดพันธุ์เริ่มต้น ของโครงสร้างทั้งหมดในอนาคต จุดเล็กๆที่ร้อนและเย็นเหล่านี้ คือบริเวณที่มีความหนาแน่นแตกต่างกันเพียงเล็กน้อย และเมื่อเวลาผ่านไปนับพันล้านปี มันก็ได้พัฒนาไปเป็น จะยุบตัวลง ภายใต้อำนาจแรงโน้มถ่วงเพื่อก่อตัวเป็น ดาวฤกษ์แรกๆและกาแล็กซี รวมถึงกระจุกดาราจักรทั้งหมดที่เราเห็นในปัจจุบัน รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล ถือได้ว่าเป็นหลักฐานที่สำคัญที่สุด ที่เรามีเกี่ยวกับทฤษฎีบิ๊กแบง มันคือภาพทารกของจักรวาลเราเอง ดังนั้นเพื่อตอบคำถามดั้งเดิมของเรา เราจึงไม่สามารถเห็นช่วงเวลาของบิกแบงได้ เพราะจักรวาลยังไม่โปร่งใสในตอนนั้น เป็นเวลาประมาณ สามแสนแปดหมื่น ปีแรก กำแพงที่เราพบเมื่อมองย้อนเวลาไป ไม่ใช่กำแพงในอวกาศ แต่เป็นกำแพงแห่งเวลา มันคือช่วงเวลาที่อะตอมเริ่มรวมตัวกัน หรือที่เรียกว่าพื้นผิวการกระจายตัวสุดท้าย ซึ่งอยู่เลยขอบเขตที่แสงสามารถเดินทางได้อย่างอิสระ แล้วก่อนหน้านั้นล่ะ เราจะรู้ได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วง สามแสนแปดหมื่น ปีแรกนั้น หรือแม้แต่ในขณะบิกแบงเอง แม้ว่าเราจะมองไม่เห็นด้วยแสง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่า มันเป็นความลึกลับทั้งหมด นักวิทยาศาสตร์ใช้ทฤษฎีฟิสิกส์ และเครื่องเร่งอนุภาคเช่น Large Hadron Collider แอล เอช ซี เพื่อศึกษาสภาพของจักรวาลยุคแรกเริ่ม โดยการชนอนุภาคเข้าด้วยกัน ด้วยพลังงานระดับสูงอย่างมหาศาล พวกเขาสามารถจำลองสภาพแวดล้อม ที่เคยมีอยู่เพียงเศษเสี้ยววินาที หลังจากเกิดบิกแบง และยังมีอีกหนึ่งความเป็นไปได้ ที่น่าตื่นเต้นรออยู่ข้างหน้า นั่นคือคลื่นความโน้มถ่วง ซึ่งเป็นระลอกคลื่นในโครงสร้างของกาลอวกาศเอง ที่เกิดจากเหตุการณ์จักรวาลขนาดมหึมา ไม่เหมือนกับแสง คลื่นความโน้มถ่วงจะไม่ถูกกีดขวางโดยพลาสมาร้อนหนาแน่นนั้น นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า คลื่นเหล่านี้อาจถูกสร้างขึ้นในช่วงต้นของจักรวาล และอาจยังคงเดินทางอยู่จนถึงปัจจุบัน คิดว่าคลื่นเหล่านี้ ตัวบิ๊กแบงเอง อาจได้สร้างพื้นหลังของคลื่นความโน้มถ่วงขึ้นมา ถ้าเราสามารถสร้างเครื่องตรวจจับที่มีความไวเพียงพอที่จะตรวจพบระลอกคลื่นโบราณเหล่านี้ได้ เราก็อาจจะสามารถได้ยินเสียงสะท้อนของบิกแบงได้จริงๆ นั่นจะเปิดประตูใหม่ทั้งหมด สู่การศึกษาช่วงเวลาแรกเริ่มของจักรวาลของเรา ทำให้เราสามารถมองทะลุกำแพงของแสง ที่ปัจจุบันยังบดบังการมองเห็นของเราอยู่ได้ มันคือการเดินทางที่น่าหลงใหล จากการมองดูดวงดาวในท้องฟ้าเหนือบ้านของเราเอง ไปจนถึงการมองย้อนกลับไปยังรุ่งอรุณของกาลเวลา เราก้าวจากการเห็นเพียงไม่กี่ปีในอดีต ไปจนถึงการมองย้อนกลับได้กว่า สิบสาม พันล้านปี ในอดีตของจักรวาล จนเกือบถึงขอบเขตของช่วงเวลาที่จักรวาลยังคงเป็นหมอกหนาทึบ และด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีใหม่ๆ วันหนึ่งเราอาจจะสามารถ สำรวจสิ่งที่อยู่พ้นขอบเขตนั้นได้จริงๆ การแสวงหาความเข้าใจ เกี่ยวกับจุดกำเนิดของเราเอง คือหนึ่งในการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวิทยาศาสตร์ ขอบคุณมากที่รับชมและ ร่วมเดินทางสำรวจคำถามทางจักรวาลนี้กับผม ถ้าคุณชอบการเดินทางผ่านกาลเวลาครั้งนี้ อย่าลืมกดถูกใจและ กดติดตามเพื่อดู การเจาะลึกเรื่องราวของจักรวาลเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกผมด้วยนะว่า คุณอยากให้ผมสำรวจ ความลึกลับของจักรวาลเรื่องไหนต่อไป แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้า จนกว่านั้นจงมองขึ้นไปบนฟ้าเสมอ